สวัสดีครับนักตกปลาทุกคนวันนี้ผมติ๊กจีนะครับมีประกาศสำคัญนะครับเรื่องการปรับเปลี่ยนเวลาลงคลิปนะครับ คลิปยาวนะครับคลิปยาวจะลงคลิปทุกวันอังคารนะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับส่วน YouTube Short YouTube Short จะเป็นทุกวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มนะครับฉบับนี้ประกาศฉบับนี้จะเป็นฉบับชั่วคราวนะครับเผื่อมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยอาจจะกลับไปลงทุกวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปชมเนื้อหากันเลยครับผม
อ่ะ Tik_Gee Review นะฮะสัปดาห์นี้อยู่กับผมติ๊กจีนะครับ พอดีผมได้สาย พี อี มาใหม่ เรื่องของเรื่องคือสาย พี อี ที่ใช้ปกติประจำประจำอะนะมันหมด หมดก็เลยลองหาดูยี่ห้ออื่นดูปรากฏว่าไปเจอไปเจอ สาย พี อี ศูนย์จุดสอง ถักสี่นะครับ ก็เลย ลองซื้อมาดู ทีเนี้ยสาย พี อี ที่ผมซื้อมาในราคาหกสิบเก้าบาทอันนี้ราคาไม่รวมส่งนะ สายค่อนข้างจะหยาบแต่ว่า ตีไปสักระยะหนึ่งอ่ะมันจะเงียบ อันนี้เรื่องใหม่มาก ปกติที่เคยเจอคือหยาบก็คือหยาบไปเลยจะไม่มีกลับมาเรียบนะ มาเดี๋ยวเราไปดูความทนทานของสาย ศูนย์จุดสอง กันนะครับ
วันนี้โชคดีหน่อยนะที่ หน้าน้ำเปิด ซึ่งมันก็ ไม่ได้เปิดมานานแล้วเพราะว่า แหนมันเยอะแหนหนามาก แล้วปลาบ่อนี้ก็เหมือนจะเหมือนกับว่า กัดผิวน้ำไม่ค่อยเป็นด้วย วันนี้ก็จะเลยจะลองเป็นเกมเท็กซัสนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นปลายางก่อน ผมจะไม่ใส่ตะกั่วนะ แต่ถ้า ต้องปรับเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนกันอีกทีนึง อากาศค่อนข้างหนาวนะครับ หนาวมากเลยแหละ ไปเรามาลองกันเลย หนาวชิบเป่งเลยเว้ย
ก็เคาะหาไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ช่วงแรกๆก็จะไม่ใช้ตะกั่วก่อน ดูอาการก่อนว่ามันกินระดับไหนนะ ก็เคาะจังหวะหนึ่งหยุดหนึ่งหยุดมาเรื่อยๆ เนื่องจากว่าเรา อ่าไม่ใส่ตะกั่วเนี่ย เวลาเคาะมามันจะออกจะลอยนิดนึงนะ แต่ถ้าแบบลอยเกือบเกือบผิวน้ำไม่กินก็เดี๋ยวใส่หัวทองเหลืองเข้าไป เพื่อจะให้มันลงใต้พื้นน้ำเลยนะครับ แต่ช่วงเช้าๆคิดว่าน่าจะกินแหละ ดูนะครับ เหมือนมันตกใจเหยื่อ ใหญ่นะครับ ใหญ่มากเทคนิคของผมก็คือถ้าเป็นหมายอย่างนี้นะ ผมก็จะหาตาม พื้นที่ระหว่างแหนกับพื้นน้ำนะ ช่วงระหว่างรอยต่อเนี่ย แล้วก็ตามใต้ ใต้เขาเรียกว่าอะไร ใต้ต้นธูปฤาษีอะไรพวกเนี้ยในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ เพราะว่าผมเอี้ยวตัวไม่ได้เลย สะพานใกล้จะหักแล้ว
A few moments later.
กัดแล้วนะฮะ <coughs> กัดตรงหน้าเลย ฟองเดือดเลยนะฮะ โอ้ย <laughs> ฟองเดือดเลย ฟองเดือดเลย น่าจะกัดละมุดดินเลยนะเตรียมนะครับ กินจริงๆด้วย ใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่ ใหญ่มากใหญ่มาก ไม่กล้ายกเลยสายเล็กด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง กลับมานะครับ นี่ครับผลงาน จาก การรีวิวสายครั้งนี้นะครับ สายเล็กไม่กล้าวัดแรงเลยไม่กล้ายกด้วยปกติถ้าเกิดใช้เป็น พี อี ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก อะไรพวกเนี้ยผมจะยกได้นะไซส์แค่นี้เอง แต่ก็ใหญ่อะใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยว เทียบดูนะ ใหญ่มากใหญ่มากเกือบเกือบโลครับ กัดเป็นเท็กซัสปลายยางนะครับส่งตั้งนานได้แค่นี้เอง ไปเดี๋ยวเราหาตัวกันต่อนะครับ โอ้ยหนาว กลับมาหาตัวกันต่อนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ใส่เป็นหัวทองเหลืองละ เพราะว่าลมเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างแรงนะครับ มันฟูค่อนข้างบ่อย เหลืองก็ช่วยได้เยอะทั้งระยะทั้ง การตีนะครับ เก็บใต้แหนมาเรื่อยๆปล่อยจมนะครับ กระตุกทีนึง สเต็ปการเดินเท็กซัสของผมก็จะมีประมาณนี้ ถ้าข้างล่างรกเราก็ชูปลายคันขึ้นช่วยหน่อยนะครับ ถ้าตีไปตกตรงไหนครับปล่อยจมครับแล้วก็กระตุกขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ปล่อยจมอีกนะฮะ ก็กระดกกระดกมาอย่างนี้เรื่อยๆครับ เหมือนจะกัดนะ ฮะ โดนไปแล้วตัวหนึ่ง โดนไปแล้วตัวหนึ่งเพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้
ใหญ่ไหม
ใหญ่อะ
ได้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 รูปใช่ไหม
ได้คลิปอยู่เนี่ยกัดอีกแล้วเนี่ย กัดอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย
ใหม่ไหม
เปล่านี่ปลายยางมารีวิวสายอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนซ้ำไหมเนี่ยซ้ำไหมเนี่ย ซ้ำไหมเนี่ย
โดนไหม
โอ้มันตามมายันนี่เลย นู่นมันกัดตั้งแต่นู่นมันตามมายันนี่เลย <laughs> ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ เปล่าผมรออุปกรณ์ตรวจเขาอยู่ ยังไม่มาเลย ยังอยู่ไหมเนาะ เนื่องจากว่าเราใช้สายเล็กอะเวลาตีไม่ต้องตีแรงมากก็ได้นะ มีแรงกระแทกนะ เวลาเรา รู้สึกว่ามีแรงกระแทกที่ปลายสายอะเรา หยุดก่อนนะ หยุดก่อนแล้วก็ควานหาก่อนเผื่อใช่ กัดอีกแล้วนะครับ เฮ้ยรอบนี้มีสู้มือเว้ย กัดกัด กัดไม่โดนนะดิ เหมือนเดิมครับ ตีไปแล้วปล่อยจมนะ ยกขึ้นทีนึง ยกขึ้นแล้วก็ปล่อยจม ยกขึ้นแล้วก็ปล่อยจม พอพ้นแหน่แล้วก็ ค่อยๆเก็บ กลางๆน้ำมาเรื่อยๆนะ รักษาระดับเหยื่อให้อยู่กลางๆน้ำไว้ กัดนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย มันพา พาเข้าทางขวามือนะ จังหวะนี้อยากจะวัดสวนเหมือนกันนะ แต่กลัวขาด จะปล่อยไว้ก็กลัวเกินอีกเดี๋ยวเราวัดสวนเลยนะ เรียบร้อย โอ้โหใหญ่ด้วยดิ สายเล็กเนี่ย โอ้โหเบรกออกเบรกออก <laughs> ทำแรงไม่ได้เลยสายเล็ก เอ้ยเข้าป่าปื้อ ยังไง <laughs> สายเล็กมันลำบากงี้แหละ สายหน้าก็เล็กด้วยดิ แต่ปลายังอยู่นะ ดินช่วยหน่อยดินช่วยหน่อย อ่ะดินช่วยหน่อยลูก เออดินช่วยหน่อย เรียบร้อยได้แล้ว โหนี่ขนาด <laughs> นี่ขนาดส่งแป๊บเดียวเนี่ยลงคอเลย ไซส์ก็เท่าๆตัวเมื่อกี้นะ เดี๋ยวขอคัดกล้องก่อนนะครับ กลับมานะครับ ตอนแรกนึกว่าจะไซส์เท่าตัวเมื่อกี้ที่ไหนได้ใหญ่กว่านะตัวนี้เป็นโลเลย เป็นโลเลยนะ กัดเป็นเท็กซัสเหมือนเดิมนะครับ ไปเดี๋ยวเรา หาตัวต่อไปก่อนนะ เวลาเรามีน้อยนะไปหาตัวต่อไปกัน อ่ะกลับมาหาตัวกันต่อนะครับตัวเมื่อกี้กินลึกนะ ก็เลยให้ พี่เจ้าของที่เข้าไปนะ สายเป็นแผลแล้ววะ สายช็อกเป็นแผล เดี๋ยวตัวต่อไปนี้ผมจะส่งไม่นานแล้วนะ โดนก็โดนไม่โดนก็ไม่โดน ตัวเมื่อกี้กินลึกแล้วก็ปลดได้แต่ก็เสียเลือดมาก ไปหาตัวต่อครับ ถ้าเสียงลมเข้ากล้องต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ลมหนาวกำลังมานะ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าจะเป็นการรีวิวประกอบการตัดสินใจก่อนซื้อนะครับ ยังไง อำนาจสูงสุดการตัดสินใจก็ มอบให้คุณผู้ชมพิจารณาดูเอานะครับ ว่ามัน ทนทานแค่ไหนนะครับ แต่ว่าข้อเสียที่เจอเลยมีมีเหมือนกัน เนื่องจากสายมันเล็กมาก มันเวลามันฟู่มันก็จะไปพันนู่นพันนี่นะครับ อันนี้เราต้องรับสภาพด้วย นะฮะ ป่ะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปเลยนะครับ ในสัปดาห์ต่อไป อี พี นี้ก็ บ๊ายบายครับ